สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ดิฉันหมอป่านสัตวแพทย์หญิงอติการเฉลิมช่วงและรายการ TalkaTECH รายการที่เต็มไปด้วยสาระความรู้ครบเครื่องเรื่องหมู วันนี้ค่ะเราก็ยังอยู่กันกับอาจารย์พิชัยนะคะ หรือพี่ฉางนะคะ อาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์และทรัพยากรการผลิตสัตว์นะคะ คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ก็ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่เราคุยกันไว้นะคะพี่ฉางกับเรื่องของโรค APP ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับโรคนี้อยู่ค่ะได้แต่เรา
มัน ยังไม่ยอมไปไหนกัน
ยังไม่ยอมไปไหนค่ะ แต่ว่าเราจะเจาะลึกกันให้มากขึ้นค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะพี่ชานกับคำถามที่ว่าเราจะเลือกใช้วัคซีนในการจัดการโรคนี้อย่างไรค่ะ
ก็หนที่แล้วผมพูดเบื้องต้นไปแล้วเนาะว่าวัคซีนโรคนี้มี2แบบใหญ่ๆก็คือเป็นแบบสารพิษมันหรือท็อกซอยกับแบบที่เป็นเอาเชื้อทั้งตัวมาทำเป็นเชื้อตาย
ค่ะ
นะครับหรือแบคทีรินทั้ง2แบบเนี่ยไอตัวท็อกซอยมีประสิทธิภาพดีกว่าต้องบอกว่าเนื่องจากพอมันเป็นสารพิษเนี่ยมันมีจุดอ่อนตรงที่ว่า มันมีความรุนแรงกว่ามักจะทำให้หมูมีอาการแพ้ได้ง่ายกว่าตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่ต้องระวังเหมือนกันกับการที่จะใช้ตัวท็อกซอย
ค่ะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่า เราให้วัคซีนไปแล้วหมูเกิดการแพ้วัคซีนอย่างเงี้ยค่ะจะเกิดผลเสียอย่างไรบ้างคะพี่ชา
ต้องบอกว่าถ้า โดยทั่วๆไปนะครับถ้าสุขภาพหมูในฟาร์มเราแข็งแรงดีไม่ได้มีอะไรมากเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่การซึมนะครับหลังฉีดวัคซีนสัก
ค่ะ
2-3 วันไม่กินอาหารหรือกินลดลงแล้วก็หลังจากนั้นสัตว์ก็อาจจะฟื้นตัวกลับมาได้นะครับแต่ว่าในบางกรณีนะครับบางฟาร์มเนี่ยที่เคยเจอนะครับอาจจะรุนแรงอย่างเช่นถ้าเป็นใน หมูอนุบาลหรือหมูเล็กที่ฉีดวัคซีนพวกนี้ไปเนี่ยโดยเฉพาะแบบท็อกซอยเนี่ยที่เคยเจอก็คือบางตัวมีอาการชักแล้วก็ตายได้เหมือนกันแต่ว่าปริมาณไม่ค่อยเยอะนะครับหรือถ้าเป็นในแม่พันธุ์บางครั้งอาจจะมีการแท้ง
อืม ค่ะ แล้วย้อนกลับมาในลูกสุกรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าไม่ถึงกับแบบชักเกร็งตายอย่างเงี้ยค่ะ จะเกี่ยวกับการแบบหยุดชะงักในการโตด้วยไหมคะเรื่องของการแพ้
ก็จะมีอยู่ สักระยะหนึ่งอย่างที่บอกครับว่าปกติก็จะประมาณสัก 2-3 วันหลังฉีดก็จะซึมๆแล้วก็
กินลดช่วงนั้นค่ะก็
กินลดนะแต่มันก็จะฟื้นกลับมาได้
ได้เขาอาจจะมีโตสะดุดบ้างในช่วงนั้น
นะนิดหน่อยนิดหน่อย
ค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราจะทำอย่างไรไม่ให้แบบเพื่อลดการแพ้หรือไม่ให้แพ้วัคซีนค่ะอาจารย์
อันดับแรกเลยก็คงต้องบอกว่าถ้าโดยปกตินะครับต้องบอกว่าแต่ละฟาร์มที่ทำวัคซีนของ APP เนี่ยมักจะเป็นฟาร์มที่เจอโรคอยู่แล้วนะครับถ้าจะเปลี่ยนเอาวัคซีนยี่ห้อใหม่มาใช้
ค่ะ
ก็คงต้องบอกว่าอาจจะต้องมีการลองนิดนึงนะครับคือไม่ได้ทำตุ้มเดียวล็อตใหญ่ทั้งฟาร์มเลยอาจจะลองเป็นล็อตเล็กๆก่อนดูเช็คดูก่อนว่าแพ้ไหมสำหรับยี่ห้อนี้แต่ละฟาร์มนี่มีความไวต่อวัคซีนความแพ้ต่อวัคซีนเนี่ยไม่เท่ากันครับ
ค่ะ อืมค่ะ ต้องลองก่อนค่ะ ต่างกันอ่าค่ะ
ยี่ห้อเดียวกันไปทำคนละฟาร์มบางฟาร์มแพ้บางฟาร์มไม่แพ้อันดับที่2ก็คือเลือกวันที่จะฉีดวัคซีนนอกจากตามโปรแกรมที่เราวางไว้อยู่แล้วนะครับในช่วงเวลานั้นอาจจะต้องดูว่าไอ้ดินฟ้าอากาศเป็นไงบ้างถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เลี่ยง
อ่า ก็คือเหมือนลดปัจจัยด้วย
ใช่ลดโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้หมูมันเครียดเรื่องของการใช้พวกกลุ่มยาลดไข้นะครับเพราะเรารู้ว่าอาการแพ้อย่างหนึ่งที่มักจะเจอบ่อยก็คือทำให้หมูมีไข้ซึม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ใช้พวกพาราก็ได้นะครับ
อ่า 2-3 วันก่อนทำวัคซีนอย่างเงี้ยอ่าค่ะ
ผส มในอาหารให้กิน
แล้วอย่างเงี้ยค่ะแบบถ้าสมมติบางครั้งมันอาจจะมีการแพ้ได้ความคุ้มค่าในการลงทุนในการทำวัคซีนสำหรับโรคนี้ยังคุ้มค่าอยู่ไหมคะพี่ช้าง
ต้องบอกว่าคุ้มครับต้องบอกว่าคุ้มจริงๆคุ้มใครเคยฟังแฟดปลาทอง
ยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะ
คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
ค่ะ ยิ่งกว่าค่ะ
ในแม่พันธุ์เนี่ยถามว่าถ้าเป็นฟาร์มที่มีเชื้อติดเข้าไปในแม่พันธุ์แม่พันธุ์จะเป็นแหล่งหนึ่งเลยที่สามารถแพร่เชื้อไปให้ลูกได้งั้นการทำวัคซีนก็จะช่วยลดเรื่องของ โอกาส ที่จะแพร่เชื้อออกมานะครับมันไม่ได้ลดเรื่องการติดเชื้อก็จริงแต่ว่ามันก็ช่วยลดเรื่องการแพร่เชื้อได้ลดอาการในแม่ได้ส่วนในลูกหมูเนี่ยมีก็อาจารย์โก้
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอาจารย์โก้ณัฐวุฒิเนี่ยในทีมวิชาการหมอหมูด้วยกันเนี่ยแกเคยคิดค่า
ค่ะ
ROI ในหมูขุนนะครับทั้งค่ายากับวัคซีนรวมกันสำหรับกรณีโรค APP เนี่ยตอนนั้นคิดได้อยู่ประมาณ 700% นะครับ
อื
ก็ถือว่า
ม
ได้ความคุ้มค่าจริงๆนะครับ
ค่ะคุ้มค่าจริงๆค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นในแม่เราอาจจะจับเป็น ROI เป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะนอกจากเรื่องของลดอาการเราสามารถแบบมอนิเตอร์ว่าการทำวัคซีนในแม่สุกรได้ผลยังไงบ้างอะคะอย่าง
ในแม่จริงๆก็เราคงไม่ได้หวังเรื่องการลดอาการในแม่อย่างเดียวนะครับเพราะว่าแม่เนี่ยมันจะแพร่ไปสู่ลูกได้งั้นถ้าเราป้องกันไม่ให้ลูกติดตรงนั้นก็ถือว่าลดโอกาสละ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
งั้นเราก็ควรจะมีการมอนิเตอร์
อืมค่ะ
ตัวลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการ นะครับมอนิเตอร์ง่ายสุดคือดูอาการนะครับว่าลูกมีการติดเชื้อไปไหมนะครับ
ค่ะ
มอนิเตอร์อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะต้องทำด้วยก็คือเรื่องของ การตรวจเช็คทาง sero นะฮะดู
ค่ะ
seroprofile ว่าเฮ้ยลูกมันมีการติดเชื้อไปหรือเปล่าถ้ามีการติดเชื้อในช่วงอายุไหนยังไงนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าติดจากแม่ส่วนใหญ่มันก็ต้องช่วงอายุน้อยๆละช่วงที่ลูกอยู่กับแม่
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าไปติดตอนโตมันก็อาจจะไปติดเนื่องจากในกลุ่มหมูขุนด้วยกันเองอย่างเงี้ย
ก็วันนี้ค่ะเราก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะแล้วก็ได้ข้อสรุปว่าปัจจุบันนะคะวัคซีนสำหรับโรค APP นะคะก็ยังน่าลงทุนคุ้มค่าอยู่นะคะก็แค่
คุ้มค่าครับ
ขอให้เลือกวัคซีนที่มีประวัติการแพ้น้อยแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดการแพ้ระหว่างทำแค่นั้นเองค่ะวันนี้นะคะก่อนจากกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe ให้รายการ TalkaTECH ครบเครื่องเรื่องหมูของเรานะคะเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับฟาร์มหมูอย่างนี้นะคะยังไงเดี๋ยว EP ต่อไปอย่าลืมติดตามนะคะว่าเราจะมีความรู้อะไรมาให้ท่านผู้ชมบ้างค่ะก็วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะพี่ชา
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ การแพ้วัคซีนส่งผลให้สุกรนอนซมสุขภาพไม่ดีการกินลดลงสุดท้ายทำให้สุกรแตกไซส์ปิดชุดไม่ได้เลี้ยงนานและเพิ่มโอกาสเสี่ยงในการติดโรครวมถึงทำให้สุกรเติบโตตามสายพันธุ์ไม่ได้